พอดีบาร์เทนเดอร์ของเราเพิ่งป่วยกระทันหันค่ะ ต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ช่วยไม่ได้นะแม่ไว้มาดื่มวันหลังกันแล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นให้ฉันช่วยทำแทนไหมล่ะคะ
เอ่อเอ่อหา
พอดีว่าฉันน่ะเป็นบาร์เทนเดอร์มืออาชีพแล้วค่ะ
เฮ้
ค่าจ้างน่ะขอเป็นค่าเหล้าก็พอนะคะ ถ้าถามหาบาร์เทนเดอร์แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
หา
เชิญสั่งค็อกเทลได้เลยนะคะ เอ๊ะชงตามใจฉันเลยเหรอคะ งั้นดิฉันขอเสนอเมนูนี้แล้วกันนะ เอาละนะ
ระดับมืออาชีพ
เอาละใช้ได้แล้ว
น่ากินนะเนี่ย คนชงอ่ะ
บลูมาการิต้า
แม่นะแม่ สุดท้ายก็ไปดื่มกับแขกจนเมาเละเทะกลับมาเลย
โอ้ นอน
นนท์จ้า
แม่เข้าไปเลยได้ไหม
เข้ามาได้เลยฮะแม่ผมไม่ได้ล็อกห้องเอาไว้
อืม <laughs> ตะเกียแม่แชทคุยกับนีน่ามาน่ะ แม่ว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยแล้วล่ะนะ
แม่จะคุยอะไรกับผมเหรอ
แม่นะนะดีใจที่เห็นนนท์กับเนตรยังเป็นพี่น้องที่รักกันดีแต่ว่ารักกันขนาดที่ว่ามีเซ็กด้วยกันเนี่ยมันก็
จะบ้าเลยฮะแม่ผมจะไปมี เฮ้ยแม่เอามือถือมานี่ เออ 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 เออ
<laughs> ว่าแล้วว่าแกต้องโทรมา
ฮ่าฮ่าบ้านน้าสินี่ทำอะไรของน้าเนี่ย
ฉันตั้งใจจะส่งคลิปอวดหลานให้แม่ของแกดูน่ะ แต่ดันส่งผิดคลิป แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก โชคดีที่ตอนคุยกับแม่แก แม่แกกำลังเมาอยู่พอดี
ฮะเมาแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
เกี่ยวสิ เพราะแม่ของแกน่ะ เป็นพวกเมาแล้ววาบ ถ้าหายเมาก็จะจำเรื่องตอนที่เมาไม่ได้แล้วล่ะ
จะจะจริงเหรอ
จริงสิ แกก็ทำให้แม่แกหลับ แล้วก็รีบลบคลิปละกัน แต่ระวังเอาไว้เรื่องหนึ่งนะ ตอนแม่แกเมาน่ะ มักจะคิดอะไรแปลกๆไปเรื่อยเลยล่ะ อ่ะ แค่นี้นะน้ากำลังยุ่งกับน้องนุ่มนิ่มอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่นนท์ แล้วแม่ล่ะแม่กับเนตรนนท์รักใครมากกว่ากันเหรอจ๊ะ
เอ๊ะก็ก็ต้องรักทั้งสอง